โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วนะ คือหรือเปล่าไม่รู้ โดน วันนี้นะครับเป็นวันสบายๆกับงาน Texas Rig นะครับแบบ ยู แอล ก็ Texas Rig แบบ ยู แอล นะครับแล้วก็คันเวทสองหก แล้วก็ลอกเบอร์พันนะครับกับสาย พี อี ศูนย์จุดหก นะครับ ก็เป็น วันพักผ่อนนะครับ ชิวๆนะครับดูการแต่งตัวก็ชิวแล้วนะ ตกปลาหน้าบ้านนะครับ ก็นี่ครับไม้แรกที่เราจะลง กับงาน Texas Rig นะ อ่ากัดเลยนะครับลงมาปุ๊บกัดเลยนะ กลืนหรือเปล่าไม่รู้โอ้กัดอย่างเดียวนะไม่กลืน ก็เดิน อ่ะอ่ะกัดนะครับกัดนะครับ ดู ลากนะครับกัดนะครับ เดินแล้วครับเดินแล้วนะครับ กลืนหรือเปล่าไม่รู้ นะอ่ะนะวิ่งนะครับวิ่ง วิ่งนะครับวิ่ง ไอ้ยา หลุดนะครับ วิ่งวิ่งเมื่อกี้นี่วิ่ง มีแต่บัวเต็มไปหมด โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนนะครับ อือ อัดไว้หรือเปล่าครับ อัดไว้นะฮะปลาช่อนไซส์สวยนะวันนี้โอ้โหกัดตับเลย นี่ ดูนะครับ trophy ของวันนี้นะครับ ช่อนไซส์สวย ดู trophy เลยนะฮะของวันนี้ กัด Texas Rig นะฮะ ได้ผลงาน นี่นะครับ กัดไปเต็มเข้าเต็มเต็ม นี่ครับปลาช่อนไซส์ ประมาณ เจ็ด เจ็ดแปดขีดนะครับ กับชุด ยู แอล นะครับ Texas Rig เมื่อกี้นี้กัดน้ำกระจายเนี่ยนะ จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับกัดน้ำกระจายเลย ถุงเอาเอาถุงมานะมันแต่ไม่น่าพอใส่ นี่นะครับงาน เท็กซัสลิก เข้าไปเต็มปากนะ งานเท็กซัสลิกนะครับ ช่อนไซส์สวยนะ งาน ยู แอล นะ วันนี้ได้ผลงานแล้วครับมา กัดตรงนี้ครับน้ำบานเลย น้ำกระจายเลยนะครับตรงนี้ นึกว่าจะไม่มีกินนะครับเพราะว่าเหยื่อเราลงไปถึงข้างล่างไม่ถึงข้างล่างนะครับ งาน ยู แอล นะวันนี้กับวันสบายๆนะครับกับงาน ยู แอล แล้วก็โทฟี่ ตัวนี้นะใหญ่ ใช้ได้เลย ใช้ไซส์ใช้ได้นะ กัดเข้าไปเต็มคำนะครับเข้ามุมปากพอดีเลย โอเค กับหมายสวยๆนะครับหมายป้าบัวเพิ่งลื้อนะครับรกๆข้างล่าง มีสวะเต็มหมด กัดนะกัดนะ คือหรือเปล่าไม่รู้ โดน นี่นะ โดนอีกหนึ่งตัว โดนอีกหนึ่งตัวนะครับงาน งานเท็กซัสลิกนะครับ นี่นะครับ อ่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ นึกว่าจะไม่โดนตัวนะครับโดนนะครับโดนตรงนี่ครับตรงใต้เรือนะ เดี๋ยว ตัวที่สองนะครับกับงานปลาช่อน สวยงามนะฮะดู กัด โดนเยอะนะ <laughs> นี่ อันนี้ ตัวที่สามนะครับหางก็จะขาด นี่นะครับ ตัวที่สามของวันนี้ ไซส์เล็ก X size ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะนี่ตัวที่สาม นี่แจ๋ว โอเคนะครับสำหรับวันนี้กับ หมายวันพักผ่อนนะครับธรรมดาธรรมดานะครับกับ ปลาช่อน ไซส์สวยหนึ่งตัวนะครับกับ ก็ไซส์น้อยอีกสองตัวนะครับพอได้เป็น อาหารแมวนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นทริปแบบ ชิวๆนะครับเดินตกปลา หน้าบ้าน ก็สรุปงานปลารวมกับวันสบายๆนะครับก็เป็น นี่นะปลาช่อนสามตัวนะครับแต่ว่ากัดไม่ติดอีกหลายตัวเลยนะครับกับงาน ยู แอล กับงาน ยู แอล Texas Rig นะครับ หางจะขาดแล้วเนี่ยเหลือนิดเดียวเนี่ย ไซส์สวยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามคลิปหน้ากันต่อนะครับว่าจะมี